สุ พารวย
ค่ะ ศูนย์นำโชค
เออสุน้ำโชค โอ้ยหลงหลง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ โอ้กำลังอั่นทำความสะอาดให้แม่ชีติ
ค่ะแม่นจ้ะ
โอ้ ค่ะ โอ้แต่เช้ายามเช้ายามหยังก็มาทำความสะอาดเนาะ
จ้า
โอ้ค่ะ โอ้อนุโมทนาบุญนำเด้อ
สาธุค่ะ
อ่า คือว่าได้ข่าวว่า อั่นฝันดีคักแน่แท้ปรึกษาหารือกับแม่ชีได้
จ้ามาเว้าให้แม่ชีฟังอยู่จ้ะ
โอ้แต่เช้าเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็เลยแม่พรได้ยินเสียงคร่าวๆก็เลยมาแว่วๆเข้าไปก็เลยฟ้าวมาสัมภาษณ์เพราะว่ามันสิเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะ
จ้ะ
มันสิเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเราก็เลยอดบ่ได้ที่อยากได้ตัวดีๆเด็ดๆไปฝากตอน
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนช่องคือว่าอั่นฝันแบบใดคือจั่งเป็นแต่เทิงเว้าเทิงน้ำตาไหล
แม่นค่ะอีโตนหลายค่ะเป็น
เทิงเว้าเว้าโอ้เว้าเทิงน้ำตา
เป็นผีผีเหมือนเขาเจ้ามาขอร้องทุกข์ขอ
อืม โอ้ขอความเมตตา
แม่นขอความเมตตาจากเราสงสัยว่าเราอยู่ลานธรรมนี่ล่ะค่ะ
โอ้ขอส่วนบุญ
แม่นค่ะเพิ่นมาขอส่วนบุญเรา
โอ้ โอ
คือแบบเกาะโลงขึ้นมาเลยเดะค่ะเพิ่นเกาะโลงขึ้นมาแบบ
้ อืมโอ๊ย เออ
เพิ่นเหมือนเด็กน้อยเพิ่นเหมือนพิการหรือจั่งใดนี่แหมเพิ่นร่าง้กายเพิ่นบ่สมสมสมประกอบ
โอ สมประกอบ โอ
แม่น้
ค่ะ
โอ๊ยเว้ามาแล้วพู้นน่ะขนลุก
โอ้ขนหนาวลุกเลยอืม
แม่นคือแบบโอ๊ยอั่นช่วยหนูแหน่หนูทรมานหลายว่าซั้น
เพิ่นมาร้องเอ่อ โอ้ทร
เว้าแล้วก็สิไห้
เออ
ทรมานหลายปานความจริงเลยเดะพี่น้องคะ
อืม
ส่วนหนูสิอั่นมันมีแนวรัดคอเพิ่นเพิ่นว่านะ
เออ
มีแนวรัดคอเพิ่นซั่วเพิ่นสิอั่น
ใจขาด
ใจขาดหั้นแหมค่ะ
อ๋อ
หน้าดำหน้าแหลหมดแบบโอ๊ยตาอีโตนเพิ่นมาเว้าให้ฟังเพิ่นเห็นเราอยู่ลานธรรมเพิ่นก็เหมือนอยากขอส่วนบุญเรานำจั่งซี้นะ
โอ้ อืม โอ
บอ้กแม่ชีให้นำอิหยังประมาณนี้น่ะค่ะ
ค่ะ โอ้ว่าเวลาอั่นแม่ชีสวดมนต์ไหว้พระ
แม่นจ้ะเพิ่นเห็นเราอยู่ลานธรรมแม่นโอ๊ยตาอีโตนเพิ่น
ให้แผ่ส่วนบุญให้เพิ่นนำแหน่ เอ้าคือคือได้ยินข่าวว่าได้ข่าวว่า อั่นบ่แม่นวางแผนเอาเงินประกันจั่งซี้บ่
อั่นเพิ่นเว้าอยู่
เออ
พ่อพ่อพ่อแม่เพิ่นหั้นนะ
เออๆๆ
แบบ
อยากได้เงินประกันลูก
แม่นเอ้ออยากได้เงินเพิ่นแล้วแบบว่าเป็นหยังคือเหมือนหาเชือกหาสายอิหยังไปวางไว้ใกล้ใกล้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยที่แบบเหมือนเพิ่นบ่ค่อย
เออ อืม
สมประกอบนะเด็กน้อยพิการนั่นน่ะจ้ะ
ค่ะ โอ
เพิ่นก็หาเฮ็ดเล่นเฮ็ดแหย่ไปแหย่ปลั๊กฟอกปลั๊กไฟไปแหน่เฮ็ดอิหยังไปแหน่จั่งซี้แหมจ้ะ
้ โอ้ เหมือนเขาวางแผนล่วงหน้า
แม่นเหมือนวางแผนสิฆ่าลูกเจ้าของบ่รึจั่งใดเพิ่นก็ว่า
เออมาร้องทุกข์
พ่อแม่บ่อิหยังเพิ่นแบบเว้าบ่บ่ค่อยชัดแม่น
บ่ชัด โอ้
ก็คือพ่ออิหยังมาหาอิหยังจั่งซี้นะ
โอ้ค่ะ
เหมือน
โอ้ ว่าเพิ่น
ขังเพิ่นไว้จั่งซี้นะ
โอ้ ขังเพิ่นไว้อืม
แม่นก็คือว่า
ก่อนตายนี่ว่าแม่มาหาจั่งซี้บ่
แม่นแม่แม่น่ะมาหาตอนมืดตอนมืดมืดแม่จั่งซี้นะ
อ้อ โอ้เอาได้ข่าวว่าเป็น คือเพิ่นว่า เอ้า สุ พารวยบ่รู้จักเพิ่น คือจั่งมาเข้าฝันเพิ่นว่าทุกข์หลาย
เพิ่นทุกข์เพิ่นเห็นเหมือน
อ้อ
บอกว่าบ่รู้จักกันมาเว้าให้ฟังเฮ็ดหยัง
อืม
หนูทุกข์หลาย หนูเจ็บหลาย หลายเจ็บอิหยังซี้นะ
โอ้
ก็คือเราก็ตีความหมายไปว่าเพิ่นเจ็บหลายทรมานหลาย
เอาเพิ่นบอกว่า อั่น ผู้นั้นน่ะเป็น เป็นแม่เลี้ยงซ้ำบ่แม่นบ่
แม่น แม่นค่ะแม่เลี้ยง้เพิ่น
โอ อือๆที่ว่าเว้าสู่แม่ชีฟังน่ะ
แม่นจ้ะ ก็คือเว้า
ที่ว่าแม่ชีส่องเบิ่ง อ้า
แม่น ก็คือมาอธิบายว่าเว้าให้สู่แม่ชีฟังก่อนนะ
แม่ชีส่องเบิ่ง
ก่อนที่จะมาให้แม่พรสัมภาษณ์เนาะ
โอ้ โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นทรมานหลาย
จ้ะ จ้ะ
โอ้ แต่ว่าช่วงก่อนเพิ่นสิตายหั้น เพิ่นก็บอกว่าแม่เพิ่นเอา อั่น
อืม แม่ แม่มา แม่ แม่มามืดหยังจั่งซี้นะ
เออแม่มามืด อื
แม่ แม่มามืด
ม
มามืด แม่เอาสายหยังวางมืดมืดไว้
อื
ก็ไปจับเล่นน่ะนะ
ม โอ
เด็กน้อยเนาะ
้
เทิงมือแหย่ปลั๊กไฟไปเล่นเขาก็บ่ค่อยสมประกอบปานใดจั่งซี้นะ
อื อๆๆ โอ้ เพิ่นก็เลยมาร้องทุกข์
แม่นจ้ะ
โอ้ แต่อีโตนเนาะ
อิโตนเพิ่นอยู่
โอ้ เพิ่นเทิงเว้าเทิงไห้บ่มื้อเช้านี่
เขา เว้ย เว้าไห้พู้นแหล้ว เว้ากับแม่ชีน่ะ
อืม แต่ว่าเพิ่นน่ะเป็นเด็กน้อย
ก็เพิ่นร่างกายน่ะเพิ่นน้อย แต่ว่าหน้าตาเพิ่นน่ะอายุก็สิประมาณราวราวยี่สิบต้นต้น
โอ้ย
ยี่สิบปลายปลายไปได้
โอ้ๆเพิ่นจั่งใด โอ้ คือบ่ว่า อั่น หยังเกาะ อ้าว แล้วคือบ่ขอโชคขอหมานนำเพิ่นแหน่เพิ่นมาขอความเมตตา
ก็ขอขอเพิ่น ก็ขอเพิ่นอยู่
อืม
ก็เราก็เดาอายุเพิ่นเนาะประมาณ
ค่ะ
เพิ่นก็ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ประมาณนั้น
โอ้ ยี่สิบห้า
จ้ะ
สองห้า สองหก
สองเจ็ดประมาณนี้ล่ะค่ะเพราะว่า
สองเจ็ดบ่เกินนี้
จ้ะ อายุราวราวเดียวกันกับสุนี่ล่ะจ้ะ
โอ้ อายุราวๆเดียวกันเนาะ
จ้ะ ก็เพิ่นก็ขอส่วนบุญนำ เพิ่นว่าที่พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดให้ไปน่ะ
โอ้
เพิ่นรับบ่ได้
อา อ๋อ
หมายถึงว่ารับ รับบุญจากพ่อแม่ที่เฮ็ดให้น่ะ เพิ่นรับ
อ้อ
รับบุญบ่ได้
อืม เพราะว่าเป็นคนเจตนาฆ่า
จ้ะ เพราะเพิ่นคนที่เจตนาฆ่าถึงจะทำบุญให้เพิ่นก็บ่สามารถที่จะรับส่วนบุญจาก
โอ้ จากเขาได้อืม
แม่น เหมือนทำเหมือนเขาบ่ได้จงใจที่จะทำบุญให้เรา เหมือน
อืม
ทำตามหน้าที่บ่หรือจั่งใด เพิ่นก็เลยบ่อยาก
อ๋อเฮ็ดเฮ็ดให้ไทบ้านเพิ่นบ่เว้าพื้นว่าเถาะไปเนาะอา
แม่นก็คือแบบเพิ่นก็เลยมาขอส่วนบุญทางแม่ชี้เห็นว่าเรา
โอ อาอยู่ลาน
หรือเพิ่นเข้าฝันแม่ชีบ่ได้หรือจั่งใดบ่รู้ เพิ่นก็เลยมาบอกสุ
โอ้ โอ้ ที่จริงเพิ่นสิเจตนามาหาแม่ชี
จ้ะ
มาขอความเมตตาสงสารเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ แต่ว่าก็ใจร้ายอยู่เดะสุภารวย
จ้ะ
อ่า ซุมนี้เขาเจ้าว่าจั่งซี้เดะสุภารวย
ใจร้ายอยู่
แม่นได้เงินประกันเป็นแสนเป็นล้าน
อืม
มันใช้บ่โดนดอก อันเงินจั่งซี้น่ะ อันเงินอยากอั่น
อืม
เจตนาฆ่าคนแล้วเอาเงินประกันนี่เจตนาฆ่าเอาเงินประกันนี่แม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
แสดงว่าบ่ได้โดน
อืม
เออ เงินตัวนี้ใช้บ่ได้โดน เดี๋ยวมันก็จ่องกันไป เดี๋ยวมันก็จิบหายวายวอดเดะ
จ้ะ
พี่น้องเอ้ย เป็นคติเตือนใจเนาะ อันนี้เป็นผีแล้วเว้ยเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวนี้สุภารวย
ผี ผี เพิ่นก็คือ
ผีบ่ เออ อืม
ความเพิ่น เพิ่นตายไปแล้วเพิ่นก็สามารถเว้าได้เดะ
เออ
ก็คือแบบเพิ่นก็เว้าให้เราฟังก็เพิ่นรู้แล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นตายไปเพิ่นก็รู้ว่าพ่อแม่เพิ่นนี่เฮ็ดประกันแบบมันมาฆ่าเพิ่นหยังจั่งซี้นะ
เออ เออ โอ้ โอ้ เพิ่นรู้เจตนารมณ์ของอั่น
แม่นเพิ่นรู้เจตนาแล้วเดะ
อาๆ
เพราะ เพราะว่าตอน ตอนเพิ่นยังบ่ตายเพิ่นก็เด็กน้อยบ่สมประกอบ บัดนี้เพิ่นตายเพิ่นก็มาเข้าฝันเราก็คือ
เออ โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างแล้วเออสามารถที่สิสื่อ
อืมแม่น
สื่อกับเราได้แล้ว
แม่นค่ะ แม่น
โอ๊ย เว้ามาแล้วก็ตาสิโตนเลาเนาะ
มันก็ซื้อ แม่น แต่เว้ามานี่ โอ๊ย เว้ากับแม่ชีจนไห้แล้วไห้อีกเว้าให้แม่ชีฟัง
เออๆโอ้ จั่งว่าอั่น
คือจั่งมันเป็นเรื่องจริงจั่งใดบ่รู้
โอ้ คือคือจั่งเรื่องจริงเลย
แม่นจ้ะ ฝันฝันจั่งใดเป็น
โอ๊ยเด็กน้อยผู้นี้จั่งแม่นเจ้าเกิดมาผิดหม้องคักเนาะ
อืม แต่อีโตนเพิ่น
เกิดมากับพ่อใจร้าย แม่เลี้ยงยังมาใจร้ายอีก
เอ้าแต่ว่าหน้าตาเพิ่นบ่ได้เป็นเด็กน้อยอันนั้นเดะ
บ่
บ่คือเด็กน้อยที่เป็นเด็กดาวบ่ บ่คือเดะ
โอ้บ่
แต่ว่าหน้าตาเพิ่นก็คือเราปกติ แต่ว่าร่างกายเพิ่น
โอ้ แล้วผมสั้นหรือผมยาว
ผมสั้น
โอ้ ผมสั้น
ผมสั้นคือแม่พรน่ะ ผมทรงทรงเดียวคือแม่พรเลย
โอ๊ยตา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 ยฮ้วยๆๆ บ่แม่น บ่แม่นลูกแม่พรดอกเด้อเนาะ แม่พรบ่
จ้ะ
อั่นได้
ทรงผมนะทรงผม้สิคล้ายคล้ายทรงผมสั้นเป็นแบบ
โอ อืม
คือแม่พรน่ะ
อืม
แต่ว่าสั้นกว่าแม่พรอีกเดะค่ะ
โอ้ ติ เด็กน้อยผู้นี้น่ะสุภารวย
จ้ะ
โอ้ สุนำโชค
จ้ะแม่นแต่เพิ่นเป็นผู้หญิง
แต่ว่าเป็นผู้หญิง
จ้ะ
ให้ว่ามาร้องทุกข์ขอส่วนบุญ
ค่ะ แม่นค่ะ
เกาะกะโลงขึ้นมาเลย
แม่น เกาะโลง อั่น เจ็บหลายอิหยังจั่งซี้นะ
อ
ช่วยืหนูแหน่
ม
หนูเจ็บ เจ็บหลาย
อืม
เจ็บหลาย อั่น
ซั่วใจสิขาด
เจ็บหลาย อั่น เจ็บ เจ็บคอ เจ็บคอ เพิ่นว่าจั่งซี้น่ะ
อืม
เจ็บคอ เจ็บหลาย ช่วยช่วยแหน่
อืม
ช่วยแหน่ อยากได้บุญจั่งซี้นะ
โอ้ มาแต่สิโตนเลาแท้เว้าแล้วน้ำตาสิไหลพี่น้อง
หนู หนูบ่ได้บุญเพิ่นว่า
อืมๆๆ
หนูบ่ได้บุญ พ่อแม่เฮ็ดหนูบ่ได้บุญ เพิ่นว่า
โอ้ อั่น เกิดมาก็ลำบากพอแรงแล้วเนาะชีวิตเพิ่นน่ะเนาะ
จ้ะ
เพิ่นเว้าสู่ฟังหั้นเนาะ
จ้ะ
เกิดมาลำบากยังมาพ้อซุมใจร้ายอีกเนาะ
อืม
โอ๊ย เกิดชาติหน้าสันใดก็ไปเกิดบ่อนดีดีเด้ออีหล่าเด้อเนาะเกิดชาติหน้าสันใดก็ไปเกิดบ่อนที่
จ้ะ แม่นอยู่ ก็สิได้ให้ผู้แม่ชีพู้นล่ะค่ะ ภาวนาถึงเพิ่นให้นำแหน่เนาะ
โอ้เพราะว่าแม่ชีเลาสื่อจิตได้ถอดจิตได้เดะ
เลาแม่น แม่นจ้ะ
สื่อจิตไปช่วยน้องเพิ่นแหน่
จ้ะ
เพิ่นสิมีคาถาหรือว่ามีอิหยังที่ว่าช่วย อ่า แบ่งเบาให้น้อง
ค่ะ
ผ่อนหนักเป็นเบาเนาะ
ค่ะ
อั่น ซุมใดมันใส่เวรใส่กรรมเพิ่นไว้ก็ให้กรรมนี้ย้อนสนองไปหา
แม่น จ้ะ
เร็วๆเนาะ
จ้ะ
ให้มันได้เห็นชาตินี้
คันมันเป็นเรื่องจริงก็อีโตนน้องเนาะ
อื้อ เออ อีโตนเดะ อันนี้ความฝันแม่นบ่นี่
ฝัน
ฝันหรืออีหลี
แต่ฝันค่ะ ฝัน
ฝันโอ้
แม่น
เป็นความฝัน
ฝันแต่เรานี่คือ คือความจริง
เออ คือความจริงเลย
แม่น เราฝันแต่ว่าความรู้สึกเราน่ะ
เออ
มันเป็นเรื่องจริงอะ ที่น้องมาเว้าให้เราฟังจั่งซี้แหม มาเว้ามาหยัง
โอ้ แล้วบัดนี้
ร้องท้องร้องทุกข์ให้เราฟัง
โอ
แต่อีโตนอี้โตน
อืม แต่อีโตนแรงจนน้ำตาสิไหลพี่น้องเอ๊ยสุภารวยเทิงเว้าเทิงน้ำตา
จ้ะ แม่น มันไหล มันไหลไปแล้ว
โอ้ เนาะ แต่สิโตนเพิ่นเนาะ
อีโตนเพิ่นแหม
เรื่องจริงมันสิมีอยู่บ่รึสุภารวยรึเรื่องมัน มันคือจั่ง
เรื่องจริงน่าจะมีเดะ เพราะว่าเราก็เห็นในข่าวหลายเดะเนาะ
โอ้ในข่าวหลายอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
พวกเฮ็ดประกันฆ่าพ่อฆ่าแม่จั่งซี้นะลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่เฮ็ด
เออ เหมือนเฮ็ดประกันไว้แล้วล่ะ เออๆ แบบ เอ่อ นานได้ประกันแท้น้อ เฮ็ดจั่งใดกูสิได้ประกันเออ
เรื่องจริงจั่งซี้เหมือนละครเขาก็เคยสอนไว้จั่งซี้นะ
เฮ็ด โอ้ เหมือนกับว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันตายเร็วๆ กูสิได้เอาเงิน
เออ
อ่า ลูกกูมาใช้สบายสบายดีกว่าสิส่งโดนโดนแม่นบ่สุภารวย
จ้ะ จ้ะประมาณนั้นล่ะมันมันมีเรื่องจริงก็มี
โอ้เป็นคติเตือนใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อั่น ผู้ใด อั่น อย่าหาทำเนาะ
แม่นค่ะ
ผู้ใดคิดอยู่ก็ให้เซาคิดซะคิดแบบนี้เนาะ
จ้ะเบ็ดบาปกรรมคัก
ค่ะ โอ้ เห็นเพิ่นมาร้องทุกข์แล้วแอดก็ขนคิงลุกยาบยาบอยู่พี่น้องค่ะ
อีโตน <chuckles> อีโตนเพิ่นคักค่ะ
เออ ไอ้ตน บัดนี้ก็ก็เลยว่ามีแนวมาฝากส่ำนั้นบ่ อั่น ซอ อั่น อายุเพิ่นน่ะ
แม่น
อ่า ประมาณ
ยี่สิบห้า
อ่า
ประมาณราวๆยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
เอาขึ้นลงนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าน้องเพิ่นเป็นผู้หญิง
เพิ่นน่ะอายุประมาณยี่สิบห้า
โอ้ประมาณยี่สิบห้าอืมแต่ว่าเฮาขึ้นลงเพื่อ
จ้ะ ขึ้นลงเอาก็ได้ก็
อ่าอย่าลืมว่าน้องเพิ่นเกาะ
ผีผีบอกคนอิหยังก็เกาะโลง
อ่า เออ
เกาะโลงมันเป็นจั่งใดเพิ่นเพิ่นก็เกาะโลงแบบเด็กน้อยเกาะโอ้ยอันอันช่วยแหน่แบบว่าเรานั่งอยู่ในโลงเนาะก็เกาะแบบโอ้ยอันช่วยแหน่อิหยังจั่งซี้นะหนูเจ็บห้นูเจ็บอยู่หั้นล่ะ
เออ เออ อืม โอ โอ้หนูเก็บหนูเก็บซอยแหน่อืม
อืมเจ็บคอเจ็บหนูเจ็บ
ถูกฮัดจนตายอ๋อ
แม่นค่ะ
แต่อีโตนชาติเนาะสุภารวยเนาะ
รัดคอ เชือกรึอิหยังนี่ล่ะรัดคอเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บเดะ
เออ
น่าสิถูกรัดคอนี่ล่ะ
อ่า โอ้ๆๆจะแม่นโอ้จะแม่นเนาะพี่น้องเนาะค่ะ
อืม
จั่งใดก็อย่าให้มันมีเรื่องจริงเด้อเนาะสุภารวยเนาะโอ้สุนำโชคเอาหลงหลงช่องอีกแล้วแม่นค่ะสุภารวยก็แม่นสุนำโชคก็แม่นพร Channel ก็มา
แม่นจ้ะอีโตน <laughs> ช่องช่องใหม่เด้อค่ะเด้อสวนนำโชคน่ะ
ค่ะช่องใหม่เนาะค่ะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจแล้วที่สำคัญนี่อันนี้ก็ฝากไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอันน้องเพิ่นอายุยี่สิบห้าเฮาก็ซื้อ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพื่อขึ้นเพื่อลงเนาะสุภารวยเนาะค่ะยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็น้องเพิ่นเกาะฝาโลงมาพี่น้องลองตีซอยกันเนาะค่ะเพิ่นมาขอส่วนบุญเพื่อเฮาได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นเดี๋ยวใส่เมซี่สายยานี่ซื้อกิจเบิ่งว่าเป็นจังใดมาจังใดเรื่องตอนแรกเราสินั่งสมาธิเด้เราสิถอดจิตเราสิเบิ่งได้ว่าน้องเขาเป็นจังใดมาจังใดอ่ามันแม่นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องบ่จริงเนาะเฮาต้องให้แม่ชีตรวจสอบให้อีกเทื่อหนึ่งค่ะ
จ้ะ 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 ค่อยให้เราเบิ่ง เนาะ เนาะ ถ้าถ้าบ่แม่นเรื่องจริงน้องคือสิบ่มาบอกเราบ่มาขอทุกข์
โอ้แม่นมาขอขอส่วนบุญ
ความคิดของของหนูเดะ
เออๆๆ
ก็คือว่าเอ้าคันบ่แม่นเรื่องจริงอีหลีน้องคือสิมาขอทุกข์ขอร้องขอส่วนบุญขอร้องทุกข์แท้อิหยังจั่งซี้นะ
อืมขอร้องทุกข์ขอส่วนโอ้ว่าเพิ่นบ่ได้หยังเนาะ
แม่นว่าเพิ่นบ่ได้บุญบ่ได้หยังคือสิอยากได้บุญแท้จั่งซี้นะ
โอ้ ค่ะโอ้ๆๆคิดว่าเป็นเรื่องจริงเนาะ
คิดว่าเป็นเรื่องจริง
อ่ะ
จ้ะ
บัดนี้เราก็สิมื้ออื่นเราก็สิตามโค้งสุดท้ายของน้องหนูดีคลอดลูกเป็นไม้
จ้ะ
ค่ะสำหรับผู้ไปบ่ได้มาบ่ได้ก็อ่าลอยขาลอยแข้งหรือว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะค่ะไปปึอ่ากินยานำเพิ่นได้
จ้ะใส่ลงหำ
เออใส่ลงหำนี่เซาทันตาค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เห็นผลทันตา
แม่นค่ะ อะหยังก็ริดสีดวงอิหยังจั่งซี้น่ะ
เอ่อริดสีดวงก็เซาทันตาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ก็ไปหาเพิ่นได้
ค่ะน้องหนูดีคลอดลูกเป็นไม้อันเนี้ยก็ฝากไว้นำเนาะค่ะขวัญใจแต่ก่อนที่แอดสิปิดไปหั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันบ่มีรถสิจอด
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
มันดังแรงพี่น้องเอ้ย
ฮอดพระเลาก็ยังเซานะที่พระเพิ่นไปเพิ่นก็เซา
อ่ะ เออผ้านี่เป็นริดสีดวงดากแดงจึ่งครึ่ง
อือจนได้ใส่ผ้าอนามัย
เดี๋ยวนี้เพิ่นเซาแล้ว
เพิ่นเซาแล้วแม่นค่ะเพิ่นก็ไปหาหนูดีนี่ล่ะ
ค่ะเพิ่นไปกินไปกินยาหนูดีเนาะค่ะเซาเด้อค่ะเด้อ
จ้ะ
สำหรับพระสงฆ์องค์เขาเจ้าไม่มีค่าครูค่าคายเนาะค่ะกินฟรีเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่าข้อสำคัญเนาะรักษาฟรีค่ะพระสงฆ์องค์เขาเจ้าเนาะก็อนุโมทนาบุญกับน้องหนูดีคลอดลูกเป็นไม้เนาะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะแม่นค่ะ จ้ะ
สุนำโชคบัดนี้เฮาก็สิอ่ามื้ออื่นตามโค้งสุดท้ายของน้องหนูดีแต่ว่ามื้อนี้สิเดินทางไปน้ำสมก่อนค่ะพี่น้องค่ะเอ้าสุภารวยก็ขอแสดงความเสียใจนำเนาะเพิ่นฝันแล้วแต่อีตูนเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะคือเรื่องจริงนี่ล่ะ
อืม โอ้ๆเอาค่ะบัดนี้แม่พรก็
พอแล้วก็ได้
ยุติไว้ส่ำนี้เนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า
จ้ะ จ้ะ
ค่ะเอาขอบใจจ้า
สวัสดีค่ะ